สวัสดีครับผู้กดช่อง WhatCANdo นะฮะ เราไม่ได้ทำบล็อกมานานมาก แต่ว่าครั้งนี้โอกาสพิเศษจริงๆ เพราะว่า ถ้าเกิดเอาตามศักดิ์คือเป็นหลานผมครับ แต่ถ้าเกิดเอาตามอายุคือเรียกน้องก็พอ กำลังจะขอแฟนแต่งงานวันนี้ฮะซึ่งแฟนอยู่ใกล้ๆนี่เอง เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ซะหน่อยฮะ นี่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชื่อโมนะฮะ
ชื่อโมนะครับ ก็วันนี้จะมาเซอร์ไพรส์แฟนขอแต่งงาน
ครับ ครับตอนนี้โมทำอะไรอยู่นะฮะ
นะครับ
เป็นอะไรอาชีพอะไร
ตอนนี้เป็นหมออยู่ครับ เป็นหมอทหาร
เป็นหมอทหาร ตั้งใจจะขอแฟนแต่งงานที่ไหน
ที่เดี๋ยวจะพาไปที่ท่าเรือ
ท่าเรือ
ไปดูพระอาทิตย์ตกกัน
ไม่ วันนี้มีแผนยังไงบ้าง
วันนี้ก็เดี๋ยวจะขับรถกันไปครับ
อ่าฮะ
โดยที่โมจะเซอร์ไพรส์ขอข้างหลังเป็นลูกโป่ง มีลูกโป่งกับช่อดอกไม้ แล้วก็เวลมงกุฎ แล้วก็มีลูกโป่ง Will you marry me แล้วเดี๋ยวก็จะคุกเข่าขอแต่งงาน
กูขอแต่งงานตื่นเต้นไหมเอาจริง
ครับ ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นมาก
เออ
คำพูดที่คิดไว้นี่โลก
นี่ครั้ง แรกนี่ตื่นเต้นมาก
อ๋อครั้งเดียวครับพี่ ครั้งเดียวครับพี่ ครั้งเดียวครับพี่
อ๋อกำลังจะบอกว่าแล้วครั้งต่อไปเป็นยังไง
ครั้งต่อไปไม่มีครับพี่
อ๋อครั้งเดียวอ่ะ
ครั้งเดียวครับ
ซึ่งวันนี้ได้รับความร่วมมือจากญาติพี่น้องแทบจะ
แทบทุกคน
ทุกคนอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าภารกิจวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ WhatCANdo จริงๆตอนนี้เราอยู่กันที่ชลบุรีครับก็ มาพบเจอญาติกันแล้วพอดี น้องเขาจะขอแฟนแต่งงานพอดีก็เลยอยู่แผนกันแล้วตอนนี้ผมก็ใช้น้องสาว
ปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยาน
เร็วมาก
<laughs> ไม่ออกมาเปิดหน้าไกลเดี๋ยวเขารู้ตัว
อ๋อใช่
นะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าภารกิจวันนี้
จะสำเร็จหรือจะ
จะสำเร็จหรือว่ายังไง
ต้องสำเร็จเท่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ๊ยทำไมต้องถ่ายข้างที่หน้าเราบวมด้วยเนี่ย
นั่นน่ะสิเออไม่เป็นไร <laughs> ดีมากปั่นจักรยานได้นิ่มมาก คิดอะไรเรื่องในหัว
หลายเรื่องครับหลายเรื่อง
ดูกังวลดูกังวล
เตรียมอาหารเตรียมทุกอย่างสั่งดอกไม้
ทำไมถึงเลือกจะขอที่เรือ
เพราะว่าเป็นอาหารเรือด้วยครับ แล้วก็มันเป็น ที่ที่ครอบครัวจะมารวมกันพอดี
ไอ
จริงๆจริงๆอ่ะเคยคิดจะไปขอเอง
้
แต่ว่า คิดอีกทีหนึ่งการที่เขาผู้หญิงจะมาอยู่ในครอบครัวเดียวกับเราก็อยากให้แบบมีพี่ๆน้องๆเป็นส่วนร่วมในการทำ ครับเป็นการยอมรับ
สุดยอดสุดยอดอ่ะตอนนี้เริ่มภารกิจแล้วใช่ไหม
ใช่
ไปทำอะไรนะเล่าหน่อยดิต้องทำอะไรบ้าง
เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปเอาดอกไม้
อ่าฮะ
ดอกไม้แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเอาลูกโป่งใส่ในท้ายรถเพื่อเซอร์ไพรส์พี่เบส
ค่ะ ดีนะเป็นน้องสาวที่ดีนะเนี่ย
ใช่เลือกแหวนก็ไปเลือกเอง
เอาเหรอเลือกให้ด้วย
ใช่
สรุปไอ้โมมันทำอะไรบ้างเนี่ย
สั่งอย่างเดียวกับจ่ายตังค์มีสองอย่าง
โอเค เบสเขาจะตกลงไหม ภารกิจของเรา เอาละฮะตอนนี้ได้เวลาจัดดอกไม้
ใช่ของเราอ่ะ
โดยใช้ญาติๆนั่นแหละครับ ใช่ใช่เรากะว่าเนี่ยเดี๋ยวพอเปิดปุ๊บลูกโป่งจะลอยขึ้นมา
ใช่ไหมมันจะแตกไหม
แล้วดูของจริงนะมันจะหามากถ้าเกิดเปิดปุ๊บไม่ลอย ไงได้อยู่นะ
เดี๋ยวเขาต้องเป็นคนอ้วนจะเปิดรถเอง
โมเนี่ยทุกคนทำเพื่อมึงเลยคนเดียว อันนี้เราจะไปไหนนะ
เราไป
ไป
โมอธิบายดิ
ไหนแบบขออธิบายหน่อย
ท่าเรือ
ตื่นเต้นไหมมึงตื่นเต้นไหมมึง
ไม่ดี ตื่นเต้นนะพี่โคตรตื่นเต้นเลย
เอาตอนไหนเอาตอนไหน
เดี๋ยว อีกสัก5 นาที
สัก5 นาทีแล้วให้สัญญาณ
ดวงอาทิตย์มันจะตกลงมาอีกนิดนึงแสงมันจะเข้มกว่านี้
มันจะสวยใช่ป่ะเข้มกว่านี้ใช่ป่ะ
ใช่ เขามีอะไรจะบอก2 ปีที่เราคบกันมาใช่ปะ เป็นสิ่งที่เขาเตรียมไว้ อะไรอ่ะ แต่งงานกันนะ
พูดอะไรไหมพูดอะไรไหม
เซอร์ไพรส์ปะ
เซอร์ไพรส์
ไม่รู้ก่อนเหรอ
ไม่รู้
แต่งงานกันนะ
ค่ะ
Lost in stars, reaching for who we are. Lost in Mars, never going down for us. Won't you follow me, my dear?
I've got plans for you.
ก็เป็นประสบการณ์ขอแต่งงานของโมครั้งแรกนะคะ
นี่ชอบลูก
ถ้าอะไรผิดพลาดก็เดี๋ยวขอครั้งต่อไป
เฮ้ย เออซึ่งเดี๋ยวต่อไปใครจะขอแต่งงานอีกก็เดี๋ยวรอดูกัน
เออ ใช่
ตระกูลใครจะเป็นคนที่สองของตระกูล
ใครนะใคร
นั่นน่ะสิใครจะเป็นคนที่สองของตระกูลนะต้องรอดูกันนะฮะวันนี้ไปละเจอกันใหม่
จะอีกกี่ปีนะ
บ๊ายบาย
ฟิวหน่อยดีแวบแวบแวบ
Let's get on a rocket ship and ride to the moon. There will be my heart waiting for you, my baby. And this time around, yeah, I will be waiting for only you, my dear, my dear, my dear.
คนที่เหนื่อยที่สุด
คือ
ฉัน
<laughs>
แหวนก็เลือก
เอออะไรอีก
ลูกโป่งก็ต้องโทร
เออ
นี่ love นี่
ของก็ต้องไปรับ
เออ
นี่การจัด อะไรนะ การจัดโดยการก๊อปปี้ในเน็ตมา
จริง
สวยงามอ่ะ
ใช่ เอาลูกมาเป็นสักขีพยานอยู่ข้างหลัง
เมสจริงๆ ไอ้ที่อยู่ที่มืออ่ะไม่ได้ให้อันนี้แหวนอ่ะ
back up ใช่
อ๋อ